สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโครงสร้างและองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ วิชาเทคโนโลยีแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ครับ รายชื่อนักศึกษาก็มีนางสาวอันธิกาบุญเหลือ นายภควัฒน์ อิริยะวงศ์ นายสาภาพ ยิมูดา และนายอุกิจนพศรีครับ เราสามารถแบ่งโครงสร้างหลักๆของระบบคอมพิวเตอร์ได้เป็น สาม ส่วนดังนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง Input Output เป็นส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ติดต่อกับโลกภายนอก โดยรับส่งข้อมูลและคอมพิวเตอร์เพื่อให้กลไกภายในไปปฏิบัติโดยผ่านทาง Input ทำให้ผู้ใช้สามารถรับทราบผลการปฏิบัติงานของเครื่องได้ ตัวอย่างของอุปกรณ์ Input ได้แก่ แป้นพิมพ์ ตัวดิสก์ เป็นต้น และตัวอย่างของอุปกรณ์ Output ได้แก่ จอภาพและเครื่องพิมพ์เป็นต้น ต่อไปนะครับ หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติคำสั่งที่ได้รับมาจาก Input หรือนำเอาข้อมูลจากส่วน Input มาประมวลผลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ การปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือประมวลผลนี้เราเรียกว่าการ execute ครับ ต่อไป การ execute เป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมเรียกว่าการรันหรืออาจกล่าวว่าโปรแกรมถูก execute ต่อไปนะครับ หน่วยควบคุม Control Unit มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบทั้งหมดให้มีการทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ต่อไปครับ เป็นหน่วยคำนวณ หน่วยคำนวณจะมีหน้าที่ในการคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์ เช่น บวกลบคูณหาร และงานด้านตรรกศาสตร์ นอกจากนี้ยังสามารถทำ operation อื่นๆอีก เช่น การเลื่อนบิต หรือการทำ complement เพื่อสลับค่าตัวเลขจากบวกลบ หรือจากลบเป็นบวก เช่น ลบห้า หรือบวกห้า สำหรับหน่วยควบคุม มีหน้าที่ควบคุมการทำงานส่วนต่างๆ เป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้อง อาศัยเทคโนโลยีก้าวหน้าในปัจจุบัน เราสามารถผลิต ซี พี ยู ลงบนวงจรรวม ไอ ซี หรือที่มีขนาดเล็กๆได้ เราเรียกว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ หรือโปรเซสเซอร์ ต่อไปนะครับ สาม หน่วยความจำ Memory เป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อสามารถเก็บข้อมูล หรือคำสั่งที่คอมพิวเตอร์ต้องการใช้เอาไว้ ดังนั้นหน่วยความจำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ อาจมีหน่วยความจำหลายๆขนาดหลายเมกะไบต์หรือหลายจิกะไบต์ เราสามารถแบ่งหน่วยความจำออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือ ก็จะมี หน่วยความจำปฐมภูมินะครับ เป็นหน่วยความจำที่ติดต่อกับ ซี พี ยู โดยตรงมีสองชนิดคือแบบที่ข้อมูลที่เก็บไว้ไม่สูญหาย แม้ไม่มีไฟฟ้าป้อน เป็นหน่วยความจำที่เรียกกันทั่วไปว่า รอม ข้อมูลที่เก็บไว้ภายในจะถูกสร้างขึ้นในขณะที่สร้างหน่วยความจำจากโรงงานผู้ผลิต และไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ในปัจจุบัน หน่วยความจำนี้ จะได้รับการพัฒนาให้สามารถบันทึกและลบข้อมูลภายในได้ แต่ต้องอาศัยอุปกรณ์พิเศษ เฉพาะหน่วยความจำนี้ได้แก่ Programmable รอม หรือ ฟอร์ม ส่วนหน่วยความจำอีกชนิดหนึ่งคือ แรม ต่อไป โครงสร้างของระบบคอมพิวเตอร์ เป็นดังนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง ระบบภายใน ในส่วนนี้ประกอบไปด้วย ซี พี ยู และหน่วยความจำปฐมภูมิ ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ สอง ระบบภายนอกในส่วนนี้ ส่วนอุปกรณ์ Input Output และหน่วยความจำทุติยภูมิทั้งหมดนี้ เราเรียกว่าอุปกรณ์รอบข้าง ต่อไปนะครับ อุปกรณ์นำข้อมูลเข้าที่พบเห็นได้ในปัจจุบัน ก็จะมีอุปกรณ์ที่หนึ่ง อุปกรณ์แบบกด คีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลที่นิยมใช้กันมากที่สุด และเห็น ในการใช้งานทั่วไปโดยการรับข้อมูลป้อนเข้าที่เป็นตัวอักษร และตัวอักขระพิเศษตัวเลขรวมถึงชุดคำสั่งต่างๆ ตัวอุปกรณ์จะมีกลุ่มของแป้นพิมพ์วางเรียงต่อกันเหมือนเครื่องพิมพ์ดีด ผู้ใช้งานสามารถเลือกกดปุ่มใดๆได้ทันที โดยข้อมูลทั้งหมดที่ป้อนเข้ามาจะถูกส่งเข้าไปเก็บยังหน่วยความจำของระบบแปลง และเป็นรหัสที่คอมพิวเตอร์เข้าใจเสียก่อน จากนั้นจึงจะนำไปประมวลผลต่อไป สอง อุปกรณ์ชี้ตำแหน่ง เมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ชี้ตำแหน่งการทำงาน รวมถึงการสั่งการให้คอมพิวเตอร์ทำงานบางคำสั่งที่มีการตอบโต้ระหว่างผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ โดยใช้มือเป็นตัวบังคับทิศทาง และใช้นิ้วสำหรับการกดเลือกคำสั่งงาน สามารถพบเห็นได้สองประเภทนะครับ ดังนี้ ประเภทปากกา เป็นปากกาแสง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการกำหนดตำแหน่งบนจอภาพ ถึงข้อมูลเข้าแทนแป้นพิมพ์เอามาใช้เขียนหรือวางตำแหน่งบนจอภาพคอมพิวเตอร์ ประเภทที่ใช้หลอดหรือ ซี อาร์ ที มักจะใช้ร่วมกับโปรแกรมประเภทช่วยการออกแบบ ซี เอ ดี ต่อไปนะครับ เป็นข้อมูลประเภท มัลติมีเดีย ข้อมูลประเภทมัลติมีเดียนี้ก็จะมีไมโครโฟนกับเว็บแคมนะครับ ต่อไปก็เป็นประเภทสแกน ประเภทสแกนและอ่านข้อมูลด้วยแสงนี้ สแกนเนอร์ เป็นอุปกรณ์อ่านข้อมูลประเภทภาพถ่าย โดยผู้ใช้เพียงแค่วางภาพถ่ายหรือเอกสารลงไปบนแท่นวาง แล้วสั่งให้เครื่องอ่านหรือสแกนก็สามารถเก็บรูปหรือเอกสารสำคัญต่างๆเหล่านั้นไว้ในคอมได้ ต่อไปนะครับ เป็นประเภทที่หก ประเภทตรวจสอบข้อมูลทางกายภาพ Biometric เป็นลักษณะของการตรวจสอบข้อมูลของส่วนบุคคลเฉพาะอย่าง เช่น ลายนิ้วมือ รูปแบบของม่านตา หรือแม้กระทั่งเสียงพูด ซึ่งนำมาใช้กับงานป้องกันและรักษาความปลอดภัยในหน่วยงานที่ต้องการความปลอดภัยในระดับสูง เนื่องจากระบบการตรวจสอบประเภทนี้จะปลอมแปลงได้ยาก เครื่องที่ใช้อ่านข้อมูลพวกนี้จะมีอยู่หลายประเภทขึ้นอยู่กับลักษณะและการตรวจสอบ เช่น เครื่องอ่านลายนิ้วมือ เครื่องตรวจม่านตา เครื่องวิเคราะห์เสียงพูด ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ดังกล่าวนี้ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ครับ
ฮาร์ดแวร์ครับ หมายถึงสิ่งที่มองเห็นและจับต้องสัมผัสได้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ เมนบอร์ด และอุปกรณ์ต้องพ่วงรอบข้างที่เกี่ยวข้อง เช่น ฮาร์ดดิสก์ แป้นพิมพ์ เมาส์ หน่วยประมวลผลกลาง เครื่องพิมพ์ และอุปกรณ์อื่น ๆ ฮาร์ดแวร์จะไม่สามารถทำงานด้วยตนเองได้
พูดนี้
จะต้องนำมาต่อเชื่อมเพื่อทำงานร่วมกันเป็นระบบที่เรียกว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่มีโครงสร้างและโครงสร้างของระบบจะทำงานตามโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่เขียนขึ้น ต่อไปครับ ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์หมายถึงโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ควบคุมให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ซึ่งคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ที่ประกอบออกมาจากโรงงานจะยังไม่สามารถทำงานได้ทันที ต้องมีซอฟต์แวร์ซึ่งเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้ซอฟต์แวร์ทำงานตามต้องการได้ โดยโปรแกรมหรือชุดคำสั่งนั้นจะเขียนจากภาษาต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาใดภาษาหนึ่งมีโปรแกรมเมอร์หรือนักเขียนโปรแกรมเป็นผู้ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เหล่านั้นเขียนซอฟต์แวร์แบบต่างๆขึ้นมา ระบบซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือซอฟต์แวร์ระบบ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่จัดการและควบคุมทรัพยากรต่างๆของคอมพิวเตอร์ และอำนวยความสะดวกด้านเครื่องมือสำหรับการทำงานพื้นฐานต่างๆ ตั้งแต่ผู้ใช้เริ่มเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ การทำงานและจะเป็นไปตามชุดคำสั่งที่เขียนขึ้น ตลอดจนควบคุมการสื่อสารข้อมูลในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สองครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ หมายถึงซอฟต์แวร์ที่สร้างที่สร้างหรือพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในงานด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะตามที่ผู้ใช้องค์กรเช่น งานด้านการจัดทำเอกสาร การจัดทำบัญชี การจัดเก็บข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนงานด้านอื่นๆ ตามแต่ผู้ใช้ต้องการ ข้อมูลสารสนเทศ คือข้อมูลต่างๆที่เรานำมาให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ทำการประมวลผล คำนวณ หรือการกระทำใดอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ได้มาเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลบุคลากรเกี่ยวกับรายละเอียด ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา หรือประวัติการทำงาน ซึ่งอาจจะนำมาจำแนกเป็นรายงานต่างๆ เกี่ยวกับบุคลากรในหน่วยงานได้ หรือข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลข มาตราไฟฟ้าของบ้านแต่ละหลังก็ใช้สำหรับคำนวณเป็นปริมาตรไฟฟ้าที่ใช้ในแต่ละเดือน แล้วคิดเป็นเงินที่จะต้องชำระในให้กับการไฟฟ้า สี่ครับ บุคลากรคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานต่างๆ และผู้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานนั้นๆ บุคลากรด้านคอมพิวเตอร์นั้นมีความสำคัญมาก เพราะการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ นั้นจะต้องมีการ จัดเตรียมเปลี่ยนระบบ จัดเตรียมโปรแกรมดำเนินการต่างๆ หลายอย่าง ซึ่งไม่สามารถทำด้วยตนเองได้ หากไม่ใช่ผู้ที่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากนัก เราจึงถือว่าบุคลากรเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ของระบบคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งสามารถสรุปเป็นประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้ ห้า เป็นขั้น ห้ากระบวนการทำงาน เป็นขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือข้อสารสนเทศจากคอมพิวเตอร์ ในการทำงานกับคอมพิวเตอร์จำเป็น ที่จะต้องให้ผู้เข้าใจขั้นตอนการทำงาน ต้องมีระเบียบ ปฏิบัติการให้เป็นแบบเดียวกัน มีการจัดทำคู่มือการใช้คอมพิวเตอร์ให้ทุกคนเรียนรู้และอ้างอิงได้นอกจากนั้นเมื่อ การใช้มาตรฐาน ช่วยให้การประสานงานระหว่างหน่วยงานย่อยๆราบรื่น การจัดซื้อจัดหาตลอดจนการบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ก็จะง่ายขึ้นเพราะทุกหน่วยงานใช้มาตรฐานเดียวกัน
ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ดังกล่าวข้างล่าง ขอบคุณครับ